ทางเราเนี่ยมองว่าทางกัญชาเนี่ยที่ทางสาธารณสุขปลดล็อกมาให้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจะช่วยประชาชนตรงนี้ได้ เพราะว่ากัญชาเนี่ยมีประโยชน์ในการรักษาโรคหลายโรคนะครับ อย่างคุณหมอของเราเนี่ยเป็นคุณหมอที่เชี่ยวชาญทางเกี่ยวกับเรื่องของกัญชาโดยเฉพาะนะครับ ถามว่าในแง่ไหน ในแง่ของคนเนี่ยสามารถเข้าถึงกัญชาได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปหาซื้อกัญชาที่อยู่บนท้องถนนนะครับ เราไม่รู้เลยว่ากัญชาเนี่ยมาจากไหนปลูกด้วยอะไร มีpesticide หรือเปล่า หรือมีธาตุเหล็ก หรือธาตุอะไรที่มันไม่สมควรจะเข้าไปในร่างกาย อย่างของเราเนี่ยกัญชาที่เราขายนะครับ มาจากฟาร์มที่เราปลูกเองนะครับ ถูกกฎหมายทุกอย่างมีใบถูกต้องนะครับ แล้วก็มี lab test แทบจะทุกตัวเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เวลาเราส่ง lab test เนี่ยเราจะใช้เวลารอ lab test หน่อยนะครับ แต่ทุกตัวที่เราเอามาขายนะครับจะมี lab test ทั้งหมดนะครับ เพื่อความแน่ใจว่ามันเป็นสิ่งที่ปลอดภัยออร์แกนิก clean นะครับ กัญชาตอนนี้ยังค่อนข้างจะคลุมเครือเกี่ยวกับกฎหมาย แต่ของเราเนี่ยเรามาทางในเรื่องของคลินิกและการแพทย์โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่ากัญชาของเราและยาของเราเนี่ยจะออกไปสู่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ มี 18 สาขาครับ แต่เปิดไปประมาณ 5 สาขานะครับ เพราะว่าเดือนที่แล้วเพิ่งมีการปลดล็อกไป ก็มีคนสนใจที่จะซื้อแฟรนไชส์เราเยอะมากนะครับ เราก็มีการเปิดขายแฟรนไชส์ไปทั่วประเทศ ปัจจุบันนี้มีการก่อสร้างอยู่นะครับ น่าจะ 18 สาขาเนี่ยเปิดพร้อมกันประมาณวันที่ 1 กันยายนนะครับ ผลตอบรับค่อนข้างดีครับ ต้องบอกตามตรงเลยว่าอย่างภูเก็ตเนี่ย 90%เป็นลูกค้าของต่างชาตินะครับ เขาให้ความตอบรับดีมาก และเขาก็ตื่นเต้นในการที่มีกัญชาเสรีในประเทศไทย แต่เราควรมีการควบคุมนะครับ คนที่เข้ามาซื้อต้องไม่ต่ำกว่าอายุ 20 ปี หรือเป็นหญิงมีครรภ์นะครับ ถ้าเป็นชาวต่างชาติแล้วเนี่ยบางคนเขาโชว์บัตรให้เราดูเลยว่าเขามีบัตรที่เป็นบัตรผู้ป่วยมาจากต่างประเทศ เพราะว่าผลิตภัณฑ์กัญชงกัญชาเนี่ยดีต่อพวกผิวพวกอะไรด้วย เราก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์ของ cosmetic นะครับที่ดีมากต่อ sunburn ยิ่งในประเทศไทยเนี่ยมันร้อนมากนะครับ พวกนี้มันจะมีตัวสารตัวหนึ่งจะเป็น CBD นะครับที่ช่วยในเกี่ยวกับ inflammation หรือการอักเสบ เราก็จะช่วยตรงนี้ได้นะครับ จะเป็นคณะวปอนะครับวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนะครับ ก็ให้เกียรตินะครับมาดูงานสถานที่นะครับ เพราะว่าอยากจะจัดตรงนี้ขึ้นมาเพื่อบอกประชาชนชาวไทยว่าตรงนี้คือ standard มันคือ gold standard ของเรานะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเอากัญชาไปวางขายที่ไหนก็ได้ ให้กับใครก็ได้นะครับ อันนี้คือ gold standard ที่เรา set up ขึ้นมา ทุกครั้งที่มีคนเดินเข้ามาเขาต้องการยาเพื่อที่จะไปรักษาโรคเขาสามารถมั่นใจว่าที่นี่เนี่ยมียาที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพนะครับผมก็อยากจะให้พี่น้องทางภูเก็ตและก็ในประเทศไทยทั้งหมดนะครับดูว่าสิ่งที่เราทำตรงนี้มันควรที่จะเป็น standard ของคลินิกกัญชาทางการแพทย์ครับผม
ชาครับตอนนี้ก็เราขายทั่วไปเนาะก็คือมีคนขายทั่วไปกันแต่เราอย่าลืมนะครับว่าคนที่ใช้กัญชามีโรคประจำตัว1 2คือทานยาอยู่อย่างเช่นยากลุ่มยานอนหลับพวกโคนาซิแตมไดอะซิแตมอย่างนี้ครับซึ่งถ้าใช้กัญชาร่วมด้วยไม่ได้มีการคัดกรองครับอาจจะตีกับยาทำให้ เกิดภัยได้นะครับซึ่งต้องมาพบใน clinic หรือว่าซื้อของที่ได้มาตรฐานนะครับครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับก็คือมาทาง clinic ครับบางคนไม่ได้ใช้กัญชาเนาะอยากใช้กัญชาก็สามารถมาปรึกษาได้บางคนมี side effect บ้างอย่างเช่นคอแห้งปากแห้งมึนงงเราก็มีวิธีแก้ไขนะครับ
ลองแนะนำวิธีแก้ไขเกี่ยวกับกัญชาหน่อยถ้าแบบเมากัญชามากเกินไปหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองใช้ผลิตภัณฑ์กัญชามากเกินไปเราจะแก้ไขยังไงครับ
ครับวิธีแก้ไขนะครับสมมติถ้าคนเมากัญชานะครับหรือว่าวิงเวียนหน้ามืดหรือวูบนะครับอาจจะใช้น้ำขิงนะครับน้ำขิงมีฤทธิ์นะครับในการแก้วิงเวียนได้ดีนะครับแล้วก็เพิ่ม blood circulation นะครับในเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น2นะครับก็คือขิงกับพริกไทยร่วมด้วยนะครับอันนี้จะช่วยในการเขาเรียกว่าขับกัญชาออกจากร่างกายได้ดีขึ้นนะครับ3นะครับก็คือน้ำมะนาวบวกเกลือนะครับอันนี้จะช่วยร่างกาย fresh สดชื่นได้ดีนะครับจากประสบการณ์นะครับการใช้วิธีนี้ครับในการแก้ปัญหาเนาะในการใช้ side effect ของกัญชาเนี่ยครับก็เห็นผลได้ดีเช่นกันครับคนไข้ตอบรับได้ดีครับ